สวัสดีครับเพื่อนที่สนใจการเผาถ่านไม้ไผ่ทุกๆท่านครับผมมารายงานเกี่ยวกับการเผาถ่าน ด้วยเตาเผาถ่านกลองเพลเช่นเดิมนะครับเป็นการทดลองเผาครั้งที่ 21 ไม้ไผ่เลี้ยงผึ่งประมาณ 1 เดือนนะครับ เรียงตามแนวตั้งนะครับ จุดสนใจของการทดลองครั้งนี้ก็คือ ไม้ไผ่ที่ผึ่งไม้1 เดือนนะครับอันหนึ่ง ก็ไม่ได้เปรียบเทียบอะไรมากนะครับแล้วก็การเผาอีกอันหนึ่งก็คือ เผาจุดใต้เตาไปถึง 820 องศาแล้วก็ปิดทันทีนะครับเราไปดูคุณภาพถ่านกันนะครับ ประเด็นแรกเลยนะครับมีข้อมูลใหม่ที่ผมเพิ่งเก็บมานะครับก็คือไม้ไผ่เลี้ยงที่ตัดมาแล้วก็ผึ่งลมไว้1 เดือนนะครับก็จะมีสภาพอย่างที่เห็นเนี่ย จากการตรวจเช็ค แค่ 2-3 มัดนะครับ น้ำหนักเขาหายไปประมาณเฉลี่ยนะครับ25 กิโลกรัม ไม่ใช่25 กิโลกรัมผมเขียนผิดขออภัย 25% นะครับต้องเขียนว่า 25% เพราะว่าคำนวณออกมาแล้ว 25% นะครับไม่ใช่25 กิโลกรัม 25% นี่เยอะนะครับไม่น้อยนะครับเพราะว่าถ้าน้ำหนักในเตาที่เราใช้ฟืนเนี่ย100 กิโลกรัมเนี่ยมันเหลือ75 กิโลกรัมเองนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะประหยัดแก๊สประหยัดอะไรไปได้พอสมควรแล้วก็ที่ค้นพบก็คือไม้มันรูปร่ำรูปพรรณสวยด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นต่อไปผมก็คงต้องทำแบบนี้นะครับอย่างน้อยต้องผึ่งอย่างน้อย1 เดือน ส่วนจะผึ่งนานกว่านี้หรือไม่ยังไงก็ค่อยๆทำกันต่อไปนะครับ อันนี้เป็นลักษณะกราฟตั้งแต่ผมตัดมาบางส่วนนะครับ อบไปประมาณเกือบ6 ชั่วโมงนะครับ6 ชั่วโมงเนี่ยจะเห็นกราฟเห็นเมาส์ผมหรือเปล่าครับ เห็นกราฟตรงเนี้ย นับเวลาตั้งแต่จุดเตานะครับก็ ประมาณเกือบ6 ชั่วโมง5 ชั่วโมง49 นาทีเนี่ยก็เปิดปล่อง ป้งขึ้นนะครับแก๊สก็พุ่งขึ้นมาแล้วก็ติดไฟ เสร็จปุ๊บก็เก็บน้ำส้มควันไม้ไปครับ80 ถึง 150 เก็บเสร็จปุ๊บก็ทุ่งนี้ คือตอนนี้เตากองเพลเนี่ยเวลาผมเผาเนี่ยผมไม่ได้เฝ้าเหมือนเดิมแล้วนะครับเพราะว่า เราค่อนข้างจับทางได้แล้วว่ามันจะต้องใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ ก็ใช้เวลาเก็บน้ำส้มควันไม้ประมาณ7 ชั่วโมงนะครับ7 ชั่วโมง แล้วจากนั้นก็ <coughs> ค่อยๆเปิดออกนะครับค่อยๆหลีออก ไม่ใช่รอให้ควันใสนะครับ พอหยุดเก็บน้ำส้มควันไม้ปุ๊บก็ค่อยๆหลีให้มันเพิ่มขึ้นทีละน้อยนะครับ เขาก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงจุดหนึ่งก็จะค่อนข้างจะคงตัวไอ้ตรงนี้ครับไอ้ตรง ประมาณชั่วโมงที่22ครึ่งเนี่ยครับประมาณเนี้ย ผมก็ต่อปล่องขึ้นไป50เซนนะครับ จากนั้นอุณหภูมิก็ดีดขึ้นจากเกือบ800เนี่ยขึ้นไปที่850นะครับ ผมสนใจจุดสีเทาก็คืออุณหภูมิเพดานข้างล่างพื้นเตานะครับจุดสีเทาเส้นสีเทา เส้นสีฟ้าข้างบนนั้นคืออุณหภูมิเพดานเตา เส้นสี น้ำเงิน ขอโทษเส้นสีส้มนั้นอุณหภูมิกลางเตานะครับเส้นสีส้มเนี่ยอุณหภูมิกลางเตา ลักษณะของการเรียงไม้แบบตั้งเขาจะไปแบบนี้ครับจะค่อยๆเพิ่มขึ้นไปทุกเส้นนะครับ ไม่ใช่กระโดดนะครับ อย่างเส้นที่2เส้นกลางเตาอ่ะเส้นสีแสดกับเส้นสีเทากลางเตากับล่างเตาเนี่ยจะค่อยๆเพิ่มไปแบบนี้ แต่ถ้าวางเรียงไม้ แบบนอนนะครับกราฟจะเป็นอีกแบบลักษณะหนึ่ง กราฟจะไม่ค่อยๆเพิ่มแบบมันจะไปกระโดดปั๊บขึ้นนะครับ แตกต่างนะครับแตกต่างนะครับ ส่วนคุณภาพต่างถ่านแตกต่างกันอย่างไรหรือไม่ยังไงเดี๋ยววันหลังก็อาจจะมานำเสนอให้เห็นชัดๆนะครับ อุณหภูมิเส้นสีน้ำเงินนี่คือเส้นอุณหภูมิเฉลี่ยในเตาเฉลี่ยเฉพาะในเตานะครับส่วนสีเหลืองนี่คืออุณหภูมิควันนะครับ ไอ้ยึกยือนี่ก็คือเนื่องจากว่าไอ้หัววัดมันอยู่ปากปล่องแล้วลมพัดมันก็ยึกยือเป็นธรรมดา ส่วนไอ้ที่ลงตรงเนี้ยก็คือผมต่อปล่องตอนต่อปล่องนะมันใส่หัววัดไม่ได้นะครับ ก่อนจะปิดผมก็เอาไอ้เทอร์โมคัปเปิลไปเช็คเหมือนเดิมได้อุณหภูมิปิดเตาอยู่ที่425องศานะครับ425องศานะครับ สรุปแล้วถ้าจะได้ถ่าน ตรงเนี้ยก็คงต้องปิดเตา425ขึ้นไปหรือ450ขึ้นไปแล้วครับ แต่บางเตาเขาปิดที่400มันไม่เหมือนกันสักเตาจริงๆเหมือนที่ท่านอาจารย์กิติท่านบอกนะครับ แม้กระทั่งเป็นเตาเดียวกัน <laughs> ไปดูถ่านครับ ลักษณะถ่านรูปพรรณสวยงามนะครับนี่ถือว่าสวยนะครับเพราะว่าผิวเรียบมัน อันนี้เป็นไม้หวังผลไม้หวังผลแทบจะเสียหายแค่ประมาณ ไม่เกิน 10% นะผมว่าเสียหายเฉพาะตรงปลายที่เราตั้งนะครับเนี่ย อันนี้ตรงโคนที่เราตั้งลงกับพื้นเตา อันนี้ปลาย นะครับส่วนไม้ที่เป็นเชื้อเพลิงพวกโคนไม้ก็เป็นขี้เถ้าไป นะครับไม้หวังผลก็ได้มาประมาณ 90% นะครับเนี่ยรูปร่างรับประพันธ์ก็โอเคสวยงาม เคาะเสียงดังปิ้งปิ้งปิ้งนั่นครับหนาแน่นนะครับดีเล็กอ่ะคราวนี้จุดที่น่าสนใจนะครับ ผมลองเช็คความต้านทานของถ่านแท่งเดียวกันนะครับที่แท่งเดียวกันผมวัดห่างประมาณสัก5เซนนะครับ ไม่ถึง5เซนอ่ะ4เซน <laughs> เนี่ยครับ อันนี้โคนไม้ นะครับไอเนี้ยตรงโคนของแท่งถ่านเห็นไหมครับ อันนี้ที่ตั้งอยู่ที่พื้นเตา แรงกดว่าประมาณเท่าๆกันนะครับ อันนี้28โอห์ม นะครับที่ตั้งอยู่ที่พื้นเตา28โอห์ม ครับ ส่วนตรงกลางขยับขึ้นมาตรงกลางพอดีมานี้ 2.3 โอห์มนะครับ ส่วนปลาย 1.3 โอห์ม อันนี้บอกอะไรครับอันนี้เป็น บอกว่าคุณภาพของแท่งถ่าน แตกต่างกันในแท่งเดียวกันเนี่ยนี่คือการวางแบบแนวตั้งนะครับ วางแบบแนวตั้งคุณภาพถ่านก็จะแตกต่างกันในแท่งเดียวกัน นะครับแท่งเดียวกันเพราะฉะนั้นเวลาเราไปตัดถ่าน เราก็ต้องคำนึงว่าถ่านถ้าจะเอา ต่ำกว่า1โอห์มต่ำกว่า2โอห์มต้องเอาตัดเอาข้างบน ข้างล่าง ต่ำกว่า ข้างล่างเป็นหลัก10โอห์ม20โอห์มอะไรเงี้ยก็ต้องคัดไว้ต่างหากในการตัดถ่านเราก็ต้อง ดูตรงนี้ด้วยถ้าจะคัดคุณภาพถ่านนะครับ อีก ประเด็นหนึ่งที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่ากลับไปดูกราฟนะครับ เนี่ยอุณหภูมิข้างล่าง เหนือพื้นเตาประมาณสัก10เซนเนี่ย10-15 เซนเนี่ยนะครับเนี่ย พอขึ้นมาถึง820ปั๊บผมปิดทันที ทำให้ความร้อนมันยังไม่ลงไปไอ้ แท่งฐานด้านล่าง ไอ้นี้ก็ประมาณ10เซนใช่ไหมครับหัววัดผมก็จะอยู่ประมาณนี้อยู่ข้างบน อยู่ตรงประมาณนี้นะครับ เพราะ ถ้า หัววัดตรงนี้มาถึง820เราต้องรออีกครับรออีกสักหน่อยสักครึ่งชั่วโมง นะครับ อย่างน้อยต้องครึ่งชั่วโมงแหละผมว่านะครับเดี๋ยวผมจะทำงานทดลองเทสต่อไปอีกนะครับโดยเตาตัวนี้ว่า ถ้าคือถ้าเราปิดเร็วเราก็ได้ถ่านเยอะนะครับการเสียหายของไอ้ ถ่านนี่มันก็น้อย แต่ถ้าเราปิดช้าเนี่ยคุณภาพถ่านได้เสียหายผิวบางทีผิวมันเสียไปหมดเลยนะครับก็ไม่ได้ถ่านที่สวย เพราะฉะนั้นเดี๋ยว จะลองดูว่า คงไว้สัก20นาที ไม้แห้งเท่ากันอะไรเท่ากันเนี่ยจะประมาณไหนในเตาถัดไปนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้ก็ ค่อนข้างบอกเราชัดเจนว่า พออุณหภูมิข้างล่างเตาไปถึงจุดนี้ เราอย่าปิดเตาทันที 820 ให้คงไว้อีกนะครับ อาจจะเผาไปถึง 850 ก็ได้แล้วแต่นะครับ แล้วค่อยปิดเตา อันนี้เป็นข้อสันนิษฐานนะครับ เดี๋ยวจะพิสูจน์ให้ดู แต่ว่าที่ชัดๆก็คือคราวนี้คือ 820 ปุ๊บอย่าปิด แต่จะคงไว้นานเท่าไหร่ เดี๋ยวมาดูกันต่อไปนะครับ เพราะว่าเราถ่านไอ้ความต้านทานตรงโคนถ่านเนี่ย มันอยู่ที่ 28 ไง มันสูงกว่า 10 ความจริงมันต่ำกว่า 100เราน่าจะโอเคนะ <laughs> ต่ำกว่า 100 โอห์ม ต่ำกว่า 100 โอห์มนะครับ ก็น่าจะโอเค โอเคครับ คลิปนี้ผม ลาไปเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ